แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยัง
ร้อนไหมจ๊ะนุช เดี๋ยวพาพัดให้นะ ขอโทษนะคะ
ไม่ต้องพัดให้ผมหรอกครับคุณพาไม่ร้อนซะหน่อยครับ
ไม่ได้หรอก ต้องเอาใจกันสักหน่อย เดี๋ยวนุชวาดรูปเสร็จไม่ทันน่ะ พาก็ไม่ได้แต่งงานกันพอดีสิ
แม่ ผมก็นึกว่าคุณพาจะใจดีนะครับ ที่แท้ก็กลัวขึ้นคานนี่เอง
ก็ใช่นะสิ ว่ามากนัก พาไปพัดให้คุณหญิงป้าดีกว่า วันนี้คุณหญิงป้าดูสดชื่นนะคะ
แต่งงาน ป้าอยากเห็นตะมนแต่งงาน
เดี๋ยวคุณมนก็กำลังจะแต่งงานอยู่แล้วนี่คะ คุณหญิงป้าหายป่วยเมื่อไหร่เนี่ย คุณมนก็คงจะจัดงานทันทีแหละค่ะ
ไม่รู้จะได้อยู่เห็นงานแต่งงานของตะมนหรือเปล่าเนี่ย
ทำเป็นวาดรูปมีความสุขไปเถอะ คืนก่อนน่ะ เผาหลอก แต่คืนนี้ เผาจริง
นี่แม่อาจ
เจ้าคะ
เดี๋ยวพอคุณหญิงก็ขึ้นมานะเธอก็จัดเตรียมของกลางวันให้เรียบร้อยก็แล้วกันนะ แล้วก็อย่าลืมให้คุณหญิงทานยาซะด้วยเข้าใจรู้ป่ะฮะ
โอ้ยไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะคุณเจนขาตอนนี้คุณปีเธอกำลังจัดสำรับอยู่เจ้าค่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วคงจะมาปฏิบัติคุณเองเลยค่ะ
นี่นะนี่
เจ็บนะคุณเจน
ก็ให้เจ็บนะสิจะได้จำไง มีอย่างที่ไหนล่ะเดี๋ยวนี้อะไรอะไรก็ใช้แต่ไม่ปีเขาอย่างเดียวเลยหน่อยขี้เกียจตัวจะเป็นขนแล้วรู้ตัวหรือเปล่า
ก็ช่วยๆกันนะเจ้าค่ะ
ช่วยกันทำไมตั้งหลายคนทำกันบ้างสิ
อะไรกันคุณเจียนฮะ
ฉันกำลังบ่นว่าแม่อาจอยู่เนี่ยเดี๋ยวนี้นะไม่ว่าจะให้มันทำอะไรนะทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้แม่ปีทำหมดเลยฉันนี่โมโหนักนี่คอยดูคอยดูให้ดีนะ
เจ้าค่ะ
ถ้าวันใดที่แม่ปีเขาขึ้นมาเป็นนายหญิงของมหาทเวศแล้วก็ฉันจะยุให้เขาไล่พวกแกออกให้หมดทุกคนเลย
โอ้ยคุณเจียนเจ้าขาคุณปีเธอไม่ทำอย่างนั้นหรอกเจ้าค่ะ
แต่ฉันจะยุให้ทำ นิสัยเสียนัก
ลับหลังให้ท้ายกันแบบนี้นี่เองนางปีจึงได้กำเริบเสิบสารนัก ทำไมคะคุณป้าเจียน อยากได้นางไพร่ปีเป็นหลานสะใภ้ ไม่กลัวเสื่อมเสียเกียรติของมหาทเวศเหรอคะ
อ๋อ สมัยนี้นะจ๊ะมันจะดูกันที่ชาติที่ตระกูลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้แล้วล่ะจ้ะ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยเกิดในตระกูลดีหน้าตาก็ดีแต่การกระทำมันต่ำซะยิ่งกว่าไพร่อีกนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นจะดูชาติตระกูลอย่างเดียวมันก็ไม่ได้แล้วนะจ๊ะ
ป้าเจียนว่าใครคะ
อ้าวใครอยากรับก็รับไปสิจ๊ะ
ก็คงจะเป็นพวกสัญชาติไพร่เหมือนกัน ถึงได้ออกรับกันปกป้องขนาดนั้น
นี่แม่วิว่าใคร
วิไม่ได้ว่าป้าเจียนนะคะใครอยากรับก็รับไป
เอ๊ะแม่คนนี้
พี่เจียนพี่เจียนพี่เจียนไม่เอาไม่เอา อย่าเอาพิมพ์เสนไปแลกกับเกลือเลย ใครมันดีใครมันชั่ว มันก็รู้ดีอยู่แก่ใจ อีกไม่นานหรอก พี่เจียนก็คอยดูไปเถอะ ไอ้คนชั่วเนี่ยนะมันก็จะแพ้ภัยตัวเองเองนั่นแหละ
อย่างนั้นเหรอคะคุณหญิงป้า แต่คุณหญิงป้าอย่าลืมนะคะ ว่าตอนนี้ คุณหญิงป้ากำลังไม่สบายมาก จะอยู่จนถึงวันนั้นหรือเปล่าคะ นี่อ๋อ อย่านะคะอย่าโกรธไปนะคะ เพราะว่าแค่ลำพังรับมือกับนางลัคนาน่ะคุณหญิงป้าก็จะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว
นี่อย่าเอาชื่อลัคนามาให้ฉันได้ยินนะอย่าพูดถึงมันอีกออกไป
จำได้ไหมคะนางลัคนานะคะจำได้ไหมคะ
นี่ ออกไปเดี๋ยวนี้นะออกไปไม่อ่านหน้า
คุณวิ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
มานี่เลยค่ะ
ไปเดี๋ยวนี้ ออกไปสินางไพร่
จำได้ไหมคะนางลัคนานะคะ
ฉันบอกให้ไปแล้วฉันบอกให้ไป
คุณหญิงป้าใจเย็นๆนะคะ
ทับทิมทับทิมไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรนะมันไปแล้วนะมันไปแล้วนะ
ใจเย็นค่ะ
มันไปแล้วนะไม่เป็นไรนะนะนะอยู่กับพี่ไม่เป็นไรนะจ๊ะนะอยู่กับพี่ไม่เป็นไรนะทับทิมนะ
ใจเย็นนะคะ
ยิดา ไป นางวิยดา นางคนสวยใจซาม คราวนี้แหละ ฉันจะลากไส้แกออกมาให้ทุกคนได้เห็นสักที มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม
คุณแขชัย
ไม่ต้องตกใจไปคุณปี ผมไม่ได้มาหาคุณวิยดาของคุณหรอกครับ
แล้วคุณมาหาใครล่ะคะ
ผมมาหา ทุกคนในบ้านมัทเวศ ผมต้องการจะเปิดเผยให้ทุกคนได้รู้ ว่าท่าแท้ของผู้หญิงจอมมารยาที่ชื่อวิยดามันเป็นยังไง
ไม่ได้นะคะคุณแขชัย
ไม่ได้งั้นเหรอ คุณรู้ไหมว่านางวิยดามันทำผมเจ็บแสบสักขนาดไหนอะนี่ไง เห็นรอยแผลนี่ไหมฮะ มันเป็นรอยแผลแห่งความแค้นที่นางวิยดามันฝากไว้กับผม เจ้านายคุณเล่นงานผมเกือบตาย มันก็จะฆ่าผม แล้วผมจะแก้แค้นมันไม่ได้เลยไงฮะ ฮะคุณเป้ คุณอย่ามาห้ามผมจะดีกว่าไหม วันนี้ทุกคนจะต้องได้รู้ว่านางวิยดามันเลวสักขนาดไหน โดยเฉพาะนายมนไทย
ไม่ได้นะคะคุณแขชัย คุณมนไทย ไม่มีทางเชื่อคุณหรอกนะคะ คุณมนเธอรัก แล้วก็เชื่อใจคุณวิยดามาก คุณมนเธอต้องเชื่อคุณวีมากกว่าคุณอยู่แล้ว คุณพูดไปก็คงไม่มีประโยชน์หรอกนะคะ กรุณากลับไปเสียเถอะค่ะ
คุณเป แต่ผมไม่ได้มาพูดปากเปล่า
นี่มันของคุณวิ คุณวิเอามาได้ยังไงคะ
ไอเด็กน้อยเอ้ย ผมไม่ขอเล่าถึงคืนนั้นจะดีกว่าไหมครับ เอาเป็นว่า ผมมีปฏิโคตของนางวิจิดาอยู่ในมือแบบนี้ คำพูดของผม ต้องมีน้ำหนักขึ้นแน่ๆ
ไม่ได้นะคะคุณแขชัย
ไป ไปไปกันไป
ไม่ได้นะคุณแขชัยค่ะ
ไป บ้าไง
คุณจะทำอย่างนี้ไม่ได้นะ ดิฉันขอร้อง ตอนนี้ คุณหญิงท่านอาการอ่อนแอมาก ถ้าเกิดมีเรื่องวุ่นวาย ท่านอาจจะเสียใจจนช็อกได้
ไม่เอาหน้าคุณปี ลองคิดในแง่ดีดูสิครับ คุณหญิงท่านอาจจะดีใจก็ได้นะ ถ้าท่านได้เห็นของสิ่งนี้ แล้วท่านก็ไม่ต้องมารับนางวิจิดามาเป็นลูกสะใภ้ไง
ดิฉันขอร้องนะคะคุณเขตชัย เห็นแก่ความเป็นความตายของผู้หญิงที่น่าสงสารคนหนึ่ง ถ้าคุณจะทำอะไร ก็กรุณารอให้ท่านหายดีเสียก่อน ดิฉันขอร้องนะคะ ใจดิฉันกราบคุณก็ได้
ลุกขึ้นมานี่ปี ความดีของคุณ ทำให้ผมใจอ่อนทุกทีเลยนะ
นั่นมันในเขตชัยนี่ นี่มากอดรัดฟัดเหวี่ยงถึงในบ้านเลย
ผมจะกลับมาอีกครั้ง จำเอาไว้ และคราวนี้คุณจะหยุดผมไม่ได้อีกแล้วนะปี
เดี๋ยวก่อน
คุณมน คุณมนคะ คุณมน
นี่เดี๋ยวก่อน
คุณมน
ผู้ชายคนนั้น มาทำอะไรในบ้านฉันไม่ทราบ
คือเขามา หาปีค่ะ
นี่แอบพอดรักกันงั้นเหรอ คราวหลังนะ เชิญเข้าไปในบ้านเลยสิ ก็เธอมันเจ้าของมหาทเวศอยู่แล้วนี่ อย่ามายืนคุยกับผู้ชาย ลับๆล่อๆแบบนี้ เดี๋ยวบาปพระแผ่นดินทาวได้
ค่ะ คุณมน ทีหลังอะ ถ้าดิฉันจะคุยกับผู้ชาย ดิฉันจะเชิญเขาเข้าไปข้างใน
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว
ปล่อยนะคะ เดี๋ยวบ่าวไพร่มาเห็น จะเอาไปนินทาได้
นี่ ปิยชัด เฮ้ย